มาลำปางต้องกินอะไรแบบลำปาง เพราะกองทัพต้องเดินด้วยเท้า เอ่ย ท้อง เริ่มกันที่อำเภอเมืองลำปาง ของคาวนั้นมากมี จะให้ดีต้องข้าวซอยป้าบุญ เสิร์ฟแต่ละทีเครื่องแน่น ชามใหญ่ หอมสะใจอีกด้วย รับรองต้องร้องออกมาว่า อร่อยเวอร์ จิบน้ำสักหน่อย ที่หม่องโง่ยซิ่น โถ เมนูเยอะเหลือเกิน จะกินอะไรดี เอามาเป็นเซตเลยแล้วกันละมุนเฟอร์ แวะไปซื้อข้าวแต๋นธานี ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แบบนี้จะพลาดได้ยังไง ของมันต้องมี เสร็จแล้วขึ้นเหนือสักนิด ไปพักจิบที่น้ำตกพร้อมไข่ลวกออนเซ็น ตอกไข่ แกะไข่ กินไข่ เหยาะซอสสักนิดชิลไป แหม ก็ที่นี่เมืองปาน น้ำตกแจ้ซ้อน เสร็จแล้วแวะไปที่แจ้ห่มสักหน่อย กินจี้จุ่มที่มีแค่แจ้ห่ม กับน้ำซุปข้นๆ หมูนุ่มๆ และเครื่องปรุงที่เด็ดดวง ลงใต้กันหน่อย ไปที่เกาะคา ไส้อั่วรสเลิศ ที่ไส้อั่วเผาเตาหลวง ซื้อไปกินเอง ซื้อไปฝากเพื่อนก็ย่อมได้ไปกินอะไรใหญ่ๆ อืม หมายถึงอาหารที่บะหมี่โคตรเวอร์ ใหญ่เวอร์ กินตอนนี้อิ่มถึงปีหน้า ไปร้านเสบียง กินอะไรแบบเมียง จะให้ดีต้องกินร้อนๆ เพราะลำปางหนาวมวก กินข้าวต้องกินหวาน ที่ร้านขนมหวานแม่ประนอม ละลานตาเมนูหลากหลาย ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะอ้วนแน่นอน มาแอ่ว แล้วจะรู้ว่าลำปาง มีแต่ของอร่อย ยังมีอีกหลายที่ทุกอำเภอ ที่รอให้คุณมาพิสูจน์ พลาดแล้วจะหาว่าไม่เตือน นะจ๊ะ
ของกิน ไหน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 